แม่นอีหยังมาเหี่ยอยู่นี่ ท่านผู้ชม ตกใจว่าแต่เสื้อชั้นใน <laughs> สาวสีสิไปไสว่าซั่น หมาเห่านะ ก็เลยว่าออกมาเบิ่งว่าเห่าอีสัง อย่าว่าลืมอัดประตูบ่ แท้ว่าอัดประตูฮั้วอยู่เนาะ เบิ่งติ คราวเดียว ฝนตกรินจ้ะพี่ เต็มตะพังเลย แต่กี้แห้งแล้งอะแท้อะว่าเนาะ บัดเดี๋ยวนี้ โอ้ย น้ำเต็มตะพังจ้ะพี่ ขอบคุณพี่ยายแหลม ขอบคุณมากๆ ค่ะ ตาย ว่าแล้วก็เสียดายพี่ยายแหลมเอ้ย คืนนี้ตกเวทีประมาณ 3 โมง เน็ตก็มีอยู่ มาเบิ่งโทรศัพท์ก็บ่ฮอด ได้แต่ 7 ชั่วโมงจ้ะ บ่ซั้นสิไลฟ์ยาวฮอดเช้าเลย <laughs> อยากได้แสนจักบาทนำเขา อยากได้แสนวิว แบบพี่อรัญญาบ่อิหยัง แล้วได้ 100,000 วิว ก็เลยสาวสีก็อยากได้คือเขา ตกเวทีก่อน โอ้ น้องเบิ่งคน 100 ปลาย คน 100 ดวงตา 190 190 บางทีก็ 100 100 100 100 เขาเบิ่ง บ่ได้นอนดอกกลางคืนหั่น จอบอยู่ เสือบไปบาทหนึ่ง บาดนี้ <laughs> เมื่อยบ่ไหว 3 โมง ว่าสิไถนานี่ บ่ทันไถนาหุดนี่ เส้นทางเนาะ เห่าแท้เห่าว่าจักเห่า เมื่อคืนนี้ตอนหัวค่ำกัด เว้าความขี้ฮ้ายขอโทษหลายๆ เนาะ หมาเห่าแท้เห่าว่าจักบ่ผู้ใดว่ามาตำหมาเนาะ อยู่หน้าสวนนี่แหละ เห่าหอนอีหลีหลอ แต่อีตนน้องหมาที่เขาจะตำนะ ต้องแม่นรถจักรตำหมา แล้วเขากลับไปเอาคืน แต่ว่าสิมันกลับไปเหมาะคืนอีก แต่อีตนสาด จะมากวดเบิ่งหมาตัวเองครบเบิด ติแต่หมาตอนช่วงนั้น อันหมาสาวสีหั้นไปเกือ ไปเอาไก่เข้ามุ้งนำสาวสีคืนนี้ เมื่อคืนไปดูอยู่ คนเยอะจริง คืนนี้ตั้งใหม่ อยากได้แสนวิวคือเขาหั่นนะ เพราะลาวไลฟ์ 11 ชั่วโมง ลาวได้ 100,000 วิว น้องได้แต่ 80,000 สูงสุด จังว่ามื้อแลงสิเอาใหม่นี่ อยากได้วิวสูงๆ นำหมู่แหน่ เปิดช่องกว้างคือเขาว่านั่นแหละ จ้า ขอบคุณมากค่ะพี่ <laughs> บางทีได้ไปหาพี่แวบหนึ่งสิเข้าหลังบ้านอะเนาะ ดีเด้อ เข้าหลังบ้านคือพี่สาบอกหั้น ดีดีดี เข้าหลังบ้านเฮาเบิ่งโคให้กันดีก่อนเนาะ หน้าบ้านก็สิเบิ่งอยู่แต่บ่ค่อยปานใด บ้านพี่ยายแหลมกับนับมื้อนับปังเด้อ ขอให้ปังๆ นะจ๊ะพี่ พาทุกคนมาเบิ่งวิวน้ำเนาะ ว่าน้ำหนองนี่ขึ้นแท้ขึ้นว่า แต่กี้สีเหลือง เออ เดี๋ยวนี้เขียวอุ้มทุ่มเบิด จนบ่กล้าสิย่างเข้า ย้านงูสิงงูเห่าเนาะ มักมีงูเห่า แต่กี้เห็นแต่งูสิง อันนี้บัด saosee ย่างมาว่าเห็นคนมา ว่าสิถ่ายชาวบ้านให้เบิ่งนะ เขาเจ้าไปฮั้วไปสวนเขา บ่ กลางวันบ่ค่อยได้นะ กลางวันเอาไว้กลางคืน กลางวันเอาเป็นบ้านดอกคูณหรือว่าเป็นบ้านอื่น เอาไว้ไปดันบ้านอื่นอีกแหน่หน่อยหนึ่ง เวลากลางเว็นนะ <laughs>